ณ ขณะนี้ ขอให้ทุกท่าน ค่อยๆวางภาระของโลกลงก่อน วางเรื่องที่ยังแก้ไม่ได้ วางคนที่ยังให้อภัยไม่ลง วางความคิดที่กำลังฟุ้งซ่าน แล้วค่อยๆหายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกอย่างยอมรับความเป็นจริง เพียงเพื่อให้ใจได้กลับมาอยู่กับตัวเอง เพราะธรรมะที่กำลังจะกล่าวนี้ ไม่ใช่เพื่อให้รู้มากขึ้น แต่เพื่อให้เบาลง และเห็นความจริงของชีวิตอย่างอ่อนโยน วันนี้ เราจะพูดถึงธรรมะเรื่องหนึ่ง ซึ่งไม่รุนแรง ไม่บังคับ ไม่ตัดสิน แต่กลับเปลี่ยนชีวิตได้ลึกที่สุด ธรรมะนั้นคือ ความเมตตา คือปัญญาที่อ่อนโยนที่สุด ความเมตตาในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เพียงความสงสาร ไม่ใช่ความใจดีตามอารมณ์ และไม่ใช่การยอมทุกอย่างโดยไร้ขอบเขต แต่เป็นเจตนาบริสุทธิ์ที่ตั้งอยู่บนปัญญา คือการปรารถนาให้สรรพสัตว์พ้นทุกข์ โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมตตา เป็นหนึ่งในพรหมวิหาร เป็นธรรมของผู้มีใจสูง เป็นที่อยู่อาศัยของจิตที่เจริญแล้ว เพราะจิตที่มีเมตตา ย่อมไม่คับแคบ ไม่อาฆาต ไม่จองเวร และไม่ผูกใจไว้กับความเกลียด คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิด คิดว่าความเมตตาเกิดจากความอ่อนแอ คิดว่าผู้มีเมตตาต้องยอมแพ้ ต้องถูกเอาเปรียบ ต้องอดทนจนกลายเป็นคนถูกกระทำ แต่ในความเป็นจริง ความเมตตาที่แท้จริง เกิดจากจิตที่รู้เท่าทันเหตุและผล รู้ว่า ความโกรธไม่เคยดับความโกรธ รู้ว่าการตอบโต้ไม่เคยทำให้ใจสงบ ความเมตตา จึงไม่ใช่อารมณ์ แต่เป็นปัญญาที่เห็นตามความเป็นจริงว่า ทุกการกระทำของคน ล้วนมีเหตุของเขา มีกรรมของเขา มีความไม่รู้เป็นราก เมื่อใจเห็นเช่นนี้ ใจก็ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบประณาม ไม่รีบซ้ำเติม แต่เลือกจะวางใจอย่างอ่อนโยน แม้ต่อคนที่ทำให้เราเจ็บ พระพุทธเจ้า มิได้สอนให้เราเมตตาเพราะเขาดี แต่สอนให้เมตตาเพราะเราไม่อยากสร้างอกุศลเพิ่ม เพราะทุกครั้งที่ใจโกรธ ผู้ที่ทุกข์ก่อนไม่ใช่เขา แต่คือใจของเราเอง เมตตาจริง เป็นการปกป้องใจก่อนจะเป็นการให้ใคร เมื่อจิตเต็มไปด้วยเมตตา นิวรณ์ย่อมเบาบาง ความฟุ้งซ่านย่อมสงบ ความพยาบาทย่อมอ่อนแรง และปัญญาย่อมทำงานได้ชัดเจนขึ้น ผู้ที่เจริญเมตตาเป็นประจำ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริง ใจเย็นขึ้น การตัดสินใจนุ่มนวลขึ้น คำพูดลดการทำร้าย และความสัมพันธ์คลี่คลายโดยไม่ต้องบังคับ ในชีวิตประจำวัน เมตตาเริ่มได้จากเรื่องเล็กน้อย จากการไม่พูดร้ายเมื่อมีโอกาสพูดร้าย จากการไม่คิดซ้ำเติมเมื่อเห็นความผิดของผู้อื่น จากการให้อภัยแม้ใจยังเจ็บ โดยไม่ต้องลืม แต่เลือกไม่แบก การมีเมตตา ไม่ได้แปลว่าต้องเข้าไปใกล้ทุกคน แต่หมายถึงการไม่อาฆาตแม้ต้องถอยห่าง ไม่สร้างเวรแม้ต้องปกป้องตนเอง เมตตาที่แท้จริง ต้องเริ่มจากตนเอง เพราะถ้าใจเรายังเต็มไปด้วยการตำหนิตัวเอง ยังเกลียดอดีตของตน ยังไม่ให้อภัยความผิดพลาดของชีวิต เมตตาที่ส่งออกไปย่อมเป็นเพียงเปลือก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน การมีเมตตาต่อตนเอง คือการยอมรับความจริงของชีวิตว่า เราเป็นมนุษย์ที่ยังฝึกอยู่ ยังพลาดได้ ยังเรียนรู้ได้ เมื่อใจไม่โหดร้ายต่อตัวเอง ใจก็จะไม่โหดร้ายต่อใคร เมตตาจึง เป็นสะพานเชื่อมจากทุกข์ไปสู่ปัญญา จากอารมณ์ไปสู่สติ จากความมืดในใจไปสู่ความเข้าใจ และเมื่อเมตตาเจริญเต็มที่ จิตย่อมพร้อมต่อการเห็นไตรลักษณ์ เห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ เห็นความเป็นทุกข์ของการยึดถือ และเห็นความไม่มีตัวตนของความโกรธ เพราะในที่สุด ความโกรธก็เป็นเพียงสภาวะหนึ่ง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป แต่เมตตา คือปัญญาที่รู้เท่าทันการเกิดและการดับนั้น โดยไม่เข้าไปเป็นมัน เมื่อเรามองความเมตตาให้ลึกลงไปอีก เราจะพบว่า เมตตาไม่ได้ทำงานเฉพาะในระดับศีล แต่ทำงานลึกถึงระดับจิต และต่อเนื่องไปถึงระดับปัญญา ในระดับศีล เมตตาทำให้เราไม่เบียดเบียนกัน ไม่ทำร้ายกันด้วยกาย ไม่ทำร้ายกันด้วยวาจา และไม่คิดร้ายต่อกันด้วยใจ แต่ในระดับจิต เมตตาทำหน้าที่กล่อมใจ ไม่ให้ไหลไปตามอำนาจของโลภะ ไม่ถูกดึงไปด้วยโทสะ และไม่หลงไปกับโมหะ เพราะทุกครั้งที่ใจเริ่มแข็ง เมตตาจะทำให้ใจอ่อน และทุกครั้งที่ใจเริ่มร้อน เมตตาจะทำให้ใจเย็น นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมตตาเป็นธรรมที่ควรเจริญยิ่ง เพราะเป็นฐานของสมาธิ และเป็นทางเปิดของปัญญา จิตที่ไม่มีเมตตา จะคิดเร็ว ตัดสินเร็ว และสร้างกรรมเร็ว แต่จิตที่มีเมตตา จะหยุดได้ จะรอได้ และจะเห็นเหตุได้ เมื่อใจหยุด สติจะเกิด เมื่อสติเกิด ปัญญาจะตามมา และปัญญานั้นจะไม่แข็งกระด้าง แต่จะอ่อนโยนต่อความจริง ความอ่อนโยนของปัญญา
ไม่ใช่การหลบหนีความจริง แต่คือการยอมรับความจริงโดยไม่ต่อต้าน รู้ว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีใครเป็นเจ้าของอารมณ์นั้นอย่างแท้จริง เมื่อใครสักคนโกรธเรา หากเราไม่มีเมตตา เราจะเห็นเขาเป็นศัตรู แต่หากเรามีเมตตา เราจะเห็นเขาเป็นผู้กำลังทุกข์ และการเห็นเช่นนี้ไม่ได้ทำให้เรายอมให้เขาทำร้าย แต่ทำให้เราไม่เพิ่มความทุกข์ลงไปในใจเราเอง เมตตาจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ในชีวิตจริง หลายครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์รุนแรง แต่เพราะใจเราตีความอย่างรุนแรง คำพูดหนึ่งคำ การกระทำหนึ่งครั้ง หากใจไม่มีเมตตา จะกลายเป็นแผลลึก แต่หากใจมีเมตตา สิ่งเดียวกันนั้นอาจเป็นเพียงบทเรียน พระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึกเมตตา ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนโลก แต่เพื่อเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก เมื่อมุมมองเปลี่ยน โลกทั้งใบก็เปลี่ยน ไม่ใช่เพราะโลกดีขึ้น แต่เพราะใจเราไม่ทุกข์เท่าเดิม การเจริญเมตตาจึงไม่ใช่พิธีกรรม แต่คือการฝึกใจในทุกอิริยาบถ เดินก็รู้สึกปรารถนาดี นั่งก็ไม่คิดร้าย พูดก็เลือกคำที่ไม่ทำลาย แม้ในวันที่เราเหนื่อย เมตตาก็ยังเป็นที่พักใจ เพราะเมตตาไม่ต้องใช้พลังต่อสู้ แต่ใช้พลังของการยอมรับ เมื่อใจยอมรับความไม่สมบูรณ์ของโลก ใจจะเลิกเรียกร้องให้ทุกอย่างเป็นดั่งใจ และเมื่อใจเลิกเรียกร้อง ทุกข์ก็ลดลงโดยธรรมชาติ เมตตาจึงเป็นการวางอัตตาอย่างแนบเนียน ไม่ต้องบอกใครว่าเราปล่อยวาง แต่ใจค่อยๆเบาลงเอง ในระดับที่ลึกขึ้นไปอีก เมตตาทำให้เราเห็นความเสมอกันของสรรพสัตว์ ว่าไม่มีใครอยากทุกข์ ไม่มีใครอยากเจ็บ และไม่มีใครอยากถูกทอดทิ้ง เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะเลิกแบ่งเขาแบ่งเรา เลิกแบ่งคนดีคนเลวอย่างตายตัว และเริ่มเห็นเพียงมนุษย์ที่กำลังดิ้นรนอยู่กับชีวิต นี่คือจุดที่เมตตาเชื่อมกับกรุณา และกรุณาเชื่อมกับปัญญา เพราะปัญญาที่ไม่มีเมตตาจะกลายเป็นความเย็นชา แต่เมตตาที่ไม่มีปัญญาจะกลายเป็นความหลง พระพุทธศาสนาจึงสอนให้สองสิ่งนี้เดินไปพร้อมกัน อย่างสมดุล อย่างพอดี และอย่างไม่เบียดเบียน เมื่อจิตเดินทางมาถึงช่วงนี้ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจอะไรเพิ่ม แต่จำเป็นต้องรู้สึกให้ลึกขึ้น เพราะธรรมะในระดับลึกไม่ใช่สิ่งที่คิดเอา แต่เป็นสิ่งที่ใจสัมผัสได้เมื่อใจยอมสงบ ความเมตตาในช่วงนี้จะไม่ใช่เรื่องของใครอีกต่อไป แต่เป็นสภาวะของจิต เป็นคุณภาพของใจที่อ่อนโยนโดยไม่ต้องพยายาม เมื่อใจฝึกเมตตามานานพอ จะเริ่มเห็นว่าความโกรธเกิดได้ แต่ไม่จำเป็นต้องตาม ความไม่พอใจปรากฏได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็น นี่คือจุดที่ปัญญาเริ่มทำงานอย่างเงียบๆ ไม่โต้เถียง ไม่อธิบาย แต่รู้และวาง ความเมตตาในระดับนี้ไม่ใช่การคิดดีต่อใคร แต่คือการไม่เพิ่มภาระให้จิต ไม่แบกอดีต ไม่ลากอนาคต และไม่ผลักไสปัจจุบัน เมื่อมีเหตุการณ์มากระทบ ใจที่มีเมตตาจะรับรู้ก่อน ไม่ตัดสินทันที ไม่สร้างเรื่องต่อ และไม่รีบตอบสนองด้วยอารมณ์ สิ่งนี้ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าใจที่มีสติเป็นใหญ่ มีเมตตาเป็นฐาน และมีปัญญาเป็นเครื่องรู้ หลายคนคิดว่าการปฏิบัติธรรมต้องหนีจากโลก ต้องสงบตลอดเวลา ต้องไม่รู้สึกอะไรเลย แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเช่นนั้น พระองค์สอนให้เราอยู่กับโลก อย่างไม่ถูกโลกครอบงำ อยู่กับอารมณ์ โดยไม่หลงเป็นอารมณ์นั้น ความเมตตาจึงเหมือนพื้นที่ปลอดภัยของจิต เมื่อใจมีที่พัก อารมณ์แรงเพียงใด ก็ไม่ทำลายใจได้ทั้งหมด ในช่วงใกล้ปลายของการปฏิบัติ ผู้ฟังจะเริ่มเห็นความจริงบางอย่าง ว่าแท้จริงแล้ว เราไม่ได้ทุกข์เพราะใคร แต่ทุกข์เพราะใจที่ยังไม่เข้าใจ และเมื่อเข้าใจ ใจก็ค่อยๆให้อภัย ไม่ใช่เพราะเขาถูก แต่เพราะใจไม่อยากทุกข์ต่อ ความเมตตาในระดับนี้จึงไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องบอกใครว่าเราเป็นคนดี แต่ใจจะนิ่งขึ้นเอง และการกระทำจะนุ่มลงเอง เมื่อเมตตาเจริญเต็มที่ การยึดถือจะบางลง อัตตาจะเบาลง และความอยากเอาชนะจะค่อยๆหายไป ไม่ใช่เพราะเราแพ้ แต่เพราะเราไม่จำเป็นต้องชนะอีกต่อไป นี่คือความอ่อนโยนของปัญญาที่ไม่แข็ง ไม่กระด้าง และไม่ทำร้ายแม้แต่ตัวเอง
ในจุดนี้ ผู้ปฏิบัติจะเริ่มสัมผัสได้ว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องหา แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองเมื่อเหตุพร้อม เหตุแห่งความสงบก็คือใจที่ไม่เบียดเบียน ไม่ต่อต้าน และไม่ผลักไสความจริง ความเมตตาจึงไม่ใช่เพียงคุณธรรมหนึ่งข้อ แต่เป็นประตูที่พาใจออกจากความคับแคบไปสู่ความกว้าง ไปสู่ความเข้าใจ และไปสู่ความเป็นอิสระอย่างเงียบๆ เมื่อจิตมาถึงตรงนี้ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกมาก เพียงแค่อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึกอ่อนโยนในใจ และปล่อยให้ธรรมะทำงานของมันเอง เมื่อเดินทางมาถึงตรงนี้ เราอาจไม่จำเป็นต้องได้คำตอบใหม่ แต่ได้หัวใจใหม่ หัวใจที่อ่อนโยนกว่าเดิม ความเมตตาไม่ใช่ธรรมะที่ทำให้เราชนะใคร แต่เป็นธรรมะที่ทำให้เราไม่แพ้ใจตัวเอง เมื่อใจมีเมตตา ความโกรธยังเกิดได้ แต่ไม่ครอบงำ ความเจ็บยังปรากฏได้ แต่ไม่ทำลาย เพราะปัญญาที่อ่อนโยน รู้ว่าอารมณ์ทั้งหลายไม่เที่ยง รู้ว่าความทุกข์เกิดจากการยึด และรู้ว่าการไม่เบียดเบียนใจ คือทางพ้นทุกข์ที่แท้จริง ความเมตตาจึงไม่ใช่เพียงการคิดดีต่อผู้อื่น แต่คือการวางใจให้ถูกที่ ไม่แบก ไม่ต้าน และไม่ผลักไสความจริง เมื่อใจไม่เบียดเบียน กรรมใหม่ย่อมเบา กรรมเก่าย่อมคลี่คลาย และชีวิตย่อมดำเนินไปด้วยความสงบมากขึ้น นี่แหละคือเหตุที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเมตตา ไม่ใช่เพื่อให้โลกสวย แต่เพื่อให้ใจพ้นทุกข์ ก่อนจะจบธรรมะในวันนี้ ขอให้ทุกท่านค่อยๆหายใจเข้า รับรู้ถึงความอ่อนโยนในใจ หายใจออก แล้วปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแบก หากมีใครที่ยังให้อภัยไม่ได้ ไม่เป็นไร เพียงแค่ไม่เกลียดเพิ่ม ก็ถือว่าเดินมาถูกทางแล้ว หากยังมีความทุกข์อยู่ ไม่ต้องผลักมันออกไป เพียงแค่มองมันด้วยเมตตา ความทุกข์นั้นจะค่อยๆเปลี่ยนรูปไปเอง ธรรมะไม่ได้ขอให้เราเป็นคนดีทันที แต่ขอให้เราไม่โหดร้ายกับใจตนเอง
ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงเป็นที่พึ่งแก่จิตใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้ามีเมตตาต่อตนเอง มีความอ่อนโยนต่อผู้อื่น และมีปัญญารู้เท่าทันอารมณ์ทั้งปวง ขอให้เมื่อความโกรธเกิด ข้าพเจ้ารู้ทัน ขอให้เมื่อความทุกข์มา ข้าพเจ้าไม่เพิ่มทุกข์ให้ใจ ขอให้เมตตาเป็นฐานของชีวิต สติเป็นทางเดิน และปัญญาเป็นแสงนำทาง เพื่อดำเนินชีวิตอย่างไม่เบียดเบียน ทั้งต่อตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ธรรมะนี้ค่อยๆซึมลึกลงในใจ และแสดงผลเป็นความสงบในทุกลมหายใจของชีวิต สาธุ